สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister K เซเว่น วันนี้ มาแนะนำมอดแล้วนะครับก็ วันนี้เราจะมาขับมินิคูเปอร์กัน ของเด็กผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องลงมอดให้เด็กขับจักรยานหรือเปล่าเพราะว่า เมื่อกี้ผมเอา คันเล็กให้น้องนั่งน้องเขานั่งไม่ได้นะ โอเคเราจะมาดูมินิคูเปอร์ก่อนนะครับก็คือเป็นจักรยานนั่นแหละเนาะ ก็คือขี่จักรยานนะครับ ลองขี่ดูก่อน อ่า ขี่ไปรอบๆ เป็นมินิคูเปอร์หมดเลยนะครับ ก็อันนี้เดินทางเหรอ อันนี้ไว้สำหรับเดินทางไปข้างนอกเนาะ นี่สำหรับตั้งโชว์ใช่ไหม ดูซิว่าขับได้ไหมนะผมก็เพิ่งโหลดมานะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขับได้ไหม โอ้ขับได้ขับได้ไปแล้วไปแล้ว มีเสียงรถด้วย <laughs> แล้วมาขับอยู่ริมฟุตบาท โอ้ มีเอามือเท้าประตูรถด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะจริงๆมันจะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าโอเคไหม วิธีโหลดนะครับมันจะอยู่ในโหมดนี้ เมื่อกี้หลายๆคนเห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่านอกจากรถเรามีอะไรอีก มันมีเครื่องบินด้วยนะครับนี่เครื่องบินเล็กนะครับ นี่มีมอเตอร์ไซค์ด้วย ก็เอามาวางเลย ก็เข้ามาในโหมดจักรยานนะครับอ่า น่าจะต้องมีแพ็คที่เปิดล็อกพวกยานพาหนะก่อนนะครับเช่น อ่า High School Eco อะไรนะ เนี่ย High School นะครับ แล้วก็อ่า Snowy เนี่ยแล้วก็ภาค Island Living นะครับ พวกนี้มันจะปลดล็อกงานที่ว่าเราขี่รถอะไรพวกนี้ได้ รถพวกนี้ขี่ได้หมดเลยนะถ้าอยู่ในหมวดนี้ นี่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องบินด้วยแต่ว่าเครื่องบินนี้ ผมหาไม่เจอนะครับว่าอยู่ในหมวดไหน ผมก็เลยลองพิมพ์ดูนะครับว่าเครื่องบิน P L A N E อยู่ในหมวดโต๊ะกินข้าวนะครับเครื่องบิน เนี่ย ก็จะเป็นก็จะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ เฮลิคอปเตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ ทำไมไปอยู่ในหมวดโต๊ะกินข้าว เฮลิคอปเตอร์แล้วก็มีเครื่องบินแบบอ่าใบพัดหน้านะครับ แล้วก็มีเครื่องบินเล็กอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็ลองพิมพ์ดูตรงนี้นะครับ มันจะบอกหมดเลยว่า อะไรอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าเราต้องพิมพ์ชื่อให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ไม่ถูกต้องมันก็จะไม่เห็นเหมือนกัน เนี่ย นี่ของเด็กนะครับ อันนี้ของ อ่าตัวเกมหลัก ถ้าส่วนใหญ่ โอเค เราได้มอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับ เราลองดูมอเตอร์ไซค์ด้วยเนาะ อันนั้นก็ให้สาวๆก็ปั่นไป ขับรถไปนะครับ ส่วน ทีนี้ก็น้องคนนี้มาขับมอเตอร์ไซค์ซะ มาลองดูนะครับว่าขี่ได้ไหม จริงๆหมอดขี่ แปลงรถเป็น แปลงจักรยานเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์มันก็ มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ บางอันก็ขี่ได้บางอันขี่ไม่ได้เนาะก็ลองดูบางอันก็ไม่สมจริงนะครับ แต่ว่าบางอันก็จะมีเสียงให้ด้วย คือบางหมวดอะ เวลาขับแล้วเขาจะประมาณว่า ขาเขาอะจะปั่นไปเรื่อยๆอะไรเนี่ยเหมือนปั่นจักรยาน แต่ดูแล้วอันนี้คือโอเคนะครับ ก็เหมือนกับขับรถจริงๆเลย แวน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  <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตรงนี้ อันนี้ผมไปโหลดมาจาก อ่า คุณอะไรนะเขาน่าจะไม่ใช่คนไทยนะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นคนอินโดนีเซียด้วย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์หมดไว้ให้นะครับ จะเป็นเจ้าเดียวกันหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะแยกไว้ให้ว่าอันไหนรถอันไหนเครื่องบินนะครับ ส่วนพวกรถมินิคูเปอร์กับมอเตอร์ไซค์คันนี้ ก็จะเป็นของยี่ห้อมินิคูเปอร์เหมือนกัน มันจะมี password ในตอนแตกไฟล์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอของเขาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะทิ้ง password ไว้ในวิดีโอ แนะนำให้ดูให้จบนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาแป๊บเดียว password พยายามดูแล้วก็อย่าไปรีนะครับ ดูให้จบ ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ขึ้น password มาให้เห็นเอง ก็โดยรวมแล้วถือว่าโอเคอยู่นะตรงนี้ เราเล่นกับหลานเหรอ ธัญญานะครับธัญญาเราไป
Saga Alama.
ไปขี่เครื่องบินเล่นสักลำก่อนมา อยากจะพาหลานไปด้วยอ่ะแต่ก็นะ หนูอยู่คนเดียวได้ไหมลูก สบายมากค่ะคุณลุง มาเล่นกับพี่คนนี้ก่อน โอเคไปกันเถอะโว้ว เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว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 ธัญญาอยู่ไหน โอ้ บินไปเรื่อยๆนะครับ เราจะปล่อยให้พี่ธัญญาเขาบินไปก่อนนะ ก็มุมสูงก็ทำค่อนข้าง อ่ามันเร็วไปหรือเปล่าครับบางทีกล้องมันตามไม่ทัน กล้องมันตามตัวละครเราไม่ทัน โอเคเดี๋ยว ลายนี้ล่ะ โอเคพอแล้ว จะเป็นบัฟปั่นจักรยานนะครับจะได้กำลังกายด้วย อ่ะเก็บในช่องเก็บของ คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยว่า เอาจันทามาเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นซุปตานะครับตอนนี้ มาขี่เครื่องนี้ดูสิ แล้วก็มา อันนี้จะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะว่าจะมีขี่แบบไหน โอ้ มันดีตรงที่มีเสียงรถด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่า โอเคแหละสำหรับใครที่อยากจะขับรถไปรอบๆก็ ไม่อยากขับจักรยานก็โหลดมาเล่นได้นะครับแต่มันก็จะเป็นจักรยานนั่นแหละ แต่มาในสภาพรถยนต์ โอเคไปบินกันเถอะ
<laughs>
วันนี้ซุปตาจะบินแล้วนะ เปิดประตู ไม่เปิดประตูเลยเหรอลูก โอ้บินไปแล้ว เหมือนกันนะครับก็ เราต้องแพนกล้องให้สูงขึ้น ว้าว ก็แก้เบื่อได้นะครับตรงนี้ ถ้าใครเบื่อที่ว่าเล่นอะไรไม่รู้เราก็มาเล่นเป็นนักบินก็ได้นะ บินไปเรื่อยๆ บินเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรครับ ก็ อันนี้เราจะมาลองเฮลิคอปเตอร์กันนะครับ เฮลิคอปเตอร์ก็ มันจะมีแบบยาก แบบ normal แบบเร็ว แล้วก็อันนี้ลองผมจะเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกัน แค่นี้ต้องขับรถไปอีกเหรอ เดินไปก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอทำให้ ค่าความต้องการลดลงก่อนนะครับ ผมใช้โหมด ยู ไอ นะครับ ก็กดคลิกขวาที่รูปนี้เลย ไม่ต้องไปเลือกอยู่ว่าจะให้อันไหนเต็ม มันก็เต็มหมดทุกหลอดเลย แต่ถ้าอยากจะให้เต็มบางหลอดเราก็จิ้มแล้วก็คลิกซ้ายนะครับ ที่ตรงนั้น เนี่ย ถ้าเกิดอยากให้หิวเราก็คลิกซ้าย อยากให้เต็มก็คลิกซ้ายเหมือนกัน อยากให้หลอดอยู่ประมาณไหนก็คลิกตรงนั้นเลย เดี๋ยวไม่ต้องห่วงลูก ไปขับเฮลิคอปเตอร์ซะ โอ้ยอันนี้มีเปิดประตูด้วยอ่ะ อันนี้ อันนี้โอเคอยู่ ชอบชอบชอบ มีภาคเกาะเราไปเล่นแบบประมาณว่าเป็นหน่วยกู้ภัยได้เลยนะครับ ให้มีคนสร้างเกาะขึ้นมาเกาะหนึ่งแล้วก็มีคนติดเกาะอะไรแบบเนี้ย ก็จะบินไปรอบๆ เหมือนกับว่าบินวนรอบๆนะตรงนี้ เอาละลงมาก่อน เรามาดูตอนลงมั่งดีกว่าเนาะ เมื่อกี้สองคนนั้นเราไม่ได้ดูตอนลงเลย ดูซิว่าจะลงยังไง ค่อยๆลงหรือเปล่า โอเคครับ ค่อยๆลงนะครับ แบบเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปเลย ถึงแล้ว นี่มีกดปิดด้วยนะครับ นี่สุดยอดใช้ได้เลยนะ ผมชอบมากเลยเนี่ย ต่อไปนะครับก็คือบินแบบเร็ว โอเค เอาใหม่ ฉันจะเป็นนักบินที่เก่งกาจ ได้ทักษะอะไรไหมดูสิ นี่คือจะบินเร็วขึ้น โอเค นี่บินเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าจะฉวัดเฉวียวมากขึ้นด้วย ก็คือมีการหมุนตัวด้วยนะครับ แต่สองอันนี้จริงๆ อันนี้น่าจะมีการหมุนตัวนะ เพราะว่าเป็นเครื่องบินที่ อ่า ต่างประเทศเขาใช้ในการท่องเที่ยวนะ ก็คือ อาจจะมีแบบว่าบินแบบหวาดเสียวอะไรแบบนั้นนะ หนูหิวเหรอลูก ขอโทษ ขอโทษ ต่อไปนะครับ ก็จะให้บินแบบ normal ผมชอบแบบมีการกดปิดอะไรด้วยอ่ะลองดูมุมนี้ครับอันนี้ normal นะครับ เปิดประตูขึ้นนั่ง กดปุ่มกดอะไรที่อากาศนะลูก เราก็จะดูวิวข้างล่างได้นะครับอันนี้คือที่เห็นแบบนี้ก็คือเราใช้หมอดทรงผมมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะไม่น่าจะเกี่ยวกับหมอดทรงผมแล้วล่ะ มันความเร็วมันค่อนข้างเร็วนะครับมันก็เลยเห็นด้านหลังของน้องซิมอันนี้เป็นมุมมองของน้องซิมนะ อันนี้บินแบบ normal นะครับ ไปเล่นๆได้เลย ก็ถือเป็นจักรยานนะครับพวกรถพวกรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเครื่องบินนี้ก็เอามาเล่นสนุกสนุกได้เลยนะไม่มีที่ลงจอดจริงๆผมไม่แน่ใจว่าตอนที่โหลดมามันมีมันมีแท่นจอดฮอหรือเปล่าแต่เราสร้างเองก็ได้เนาะที่ว่าเป็นตัว H ไม่ยากนะครับสร้างนะเราก็วางพื้นแล้วก็เอากระเบื้องแล้วก็ทาสีแดงที่กระเบื้องกันแล้วเลือกกระเบื้องที่เป็นสีออกเข้มๆนะครับแล้วก็ปูเป็นตัว H อะไรแบบนี้ก็จะเป็นที่จอดฮอได้เหมือนกันเราจะสร้างสนามบินก็ได้นะแล้วก็ทำเป็นธุรกิจท่องเที่ยวแต่ว่ามันไม่มีหมวดการเก็บเงินอะไรเนาะจริงๆเราทำเป็นการท่องเที่ยวได้เลยนะก็ลืมบอกไปนะครับเจ้านี้เป็นเจ้าเดียวกับที่ลงอ่าเขาทำสวนสนุกนะครับพวกม้าหมุนชิงช้าสวรรค์แล้วก็พวกรถไฟเหาะนะเจ้าเดียวกันเลยแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับคือเขาปล่อยโหลดมาเหมือนกันก็จะเป็นรถไฟเหาะรถไฟเหาะนี่คือต้องอ่าลง password นะครับรถไฟเหาะแล้วก็ตอนนี้ที่เขาไม่ได้ลง password ก็จะมีม้าหมุนกับอะไรนะไอ้ที่ว่ามันหมุนหมุนไอ้ที่นั่งแล้วมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเรียกอะไรผมจำไม่ได้ละนั้นผมลงเขาไม่ได้ให้ใส่ password นะครับแต่ว่ารถไฟเหาะเขาให้ใส่ password อันนี้แบบ hard นะครับก็จะเป็นฉวัดเฉวียนหน่อยส่วนชิงช้าสวรรค์นะครับต้องรู้สึกว่าต้อง donate ก่อนนะครับเขายังไม่ได้ปล่อยออกมาเลยแต่ว่าเขาจะให้คนที่ donate โหลดได้ก่อนโอเคบินแบบฉวัดเฉวียวมากอ๋อหนูหิวหนูอยากเข้าห้องน้ำเหรอมันหิวยัง ที่โหลดมาทั้งหมดนี่ผมชอบเฮลิคอปเตอร์ที่สุดแล้วนะเนี่ย ปาปาลัสซี่คนนี้มันขยันไว้มันยืนตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย ที่บ้านนี้ผมสร้างไว้เองนะ ผมลบตรงนี้ออก อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีที่จอดฮอไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวแนะนำคร่าวๆได้นะครับว่า ทำยังไง ผมว่าไม่มีหรอก เราก็มาสร้างเองก็ได้นะครับเราจะสร้างเป็นแบบ โค้งแบบเหลี่ยมมาเลยก็ได้นะแต่ว่าผมจะเอาแบบธรรมดาก่อนละกันก็คือแบบนี้ อันนี้คือคร่าวๆนะ แมวแมวเอาเฉพาะอันนี้ สาม จริงๆเราจะสร้างไว้บนด่านฟ้าก็ได้นะ แล้วก็บันได ปึ๊บ แมวเอามาทางนี้ดีกว่า โอเค เวลาออกจากบ้านมาก็ขึ้นได้เลย แล้วทีนี้เราก็ปูกระเบื้องนะครับเป็นตัว H อ่าใช้อะไรดี ใช้อันนี้แล้วกันสีออกแดงๆเราก็เลือกไปเลยเนี่ย เนี่ยเราก็ทำประมาณนี้ก็ได้ ก็เป็นที่จอดฮอส่วนตัวเราแล้ว เลือกสีได้นะครับแต่ว่าเราต้องกดดูเองนะว่าสีอะไร โอเค ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ส่วนรถเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกรอบนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในแพ็คที่เขาให้มานะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์ ที่เหลือนี้ก็ นี่ก็ไปโหลดมาเหมือนกัน น่าจะอีกเจ้านะครับของมาริโอ มินิคูเปอร์นะครับอันนี้ของเด็กนะแต่ว่าผมลองให้น้อง ไว้ต่อแตะขี่แล้วเขาไม่ขึ้นนะครับ ผมลองอัพทักษะแล้วก็ไม่ได้แต่ว่าราคาแพงอยู่นะพวกนี้นะหมื่นเลยนะ พวกเนี้ยเราก็ ก็ได้ ไม่ได้เล่นอยู่แล้วเซฟนี้ รวยนะครับเซฟนี้เรารวย แล้วก็อันนี้คือคันเล็กนี้ แล้วก็เครื่องบินก็จะอยู่ในโหมดโต๊ะกินข้าวนะครับ เมื่อกี้เห็นแล้วนี่ โต๊ะกินข้าวก็ เอามาลงแล้วก็เลือกสีได้นะครับ เขาใช้แค่ช่องเดียวด้วย มันไม่ได้เกะกะอะไรเลย เราก็ โหลดมาวางได้นะ วางทับกันก็ได้ มันเป็นแนวจักรยานหมด เฮลิคอปเตอร์เนี่ยชอบสุดละ โอเค ก็ ที่มี password ก็จะมีแค่เฮลิคอปเตอร์ ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ รถพวกนี้นะครับ ก็คือกลุ่มรถ ส่วนสองอันเนี้ย ก็จะโหลดได้เลยนะครับ พวก เครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินกับไอ เครื่องบินเล็กเนี่ยจะอยู่ด้วยกันนะครับ mod เดียวกัน แล้วก็แยกเฮลิคอปเตอร์มาอันหนึ่ง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ใครสนใจก็เอาไปโหลดเล่นได้นะ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนปัญหาการ ย้อนเวลานะครับ ผมก็ ยังหาวิธีแก้แบบตัดขาดไม่ได้นะครับ บางทีก็แก้ได้ บางทีก็แก้ไม่ได้ อย่างเช่นที่ผมบอกว่า วิธีเซฟนะครับ ให้กด ให้กดออกไปที่ตรงนี้นะครับ จัดการเมืองนะครับ ก็กดแล้วก็บันทึกแล้วออกไปนะครับ แต่ว่าบางคนทำแล้วก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็แสดงความเสียใจด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะลองหาวิธีดูนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเจอหมดที่เขาแก้ส่วนนี้ได้ก่อน ก็ จะมาแนะนำกันอีกทีนะครับ ตรงนี้ ก็เราก็ทนทนเล่นไปก่อนเนาะ ในเมื่อทางตัวเกมเขายังไม่ได้แก้ให้เราเราก็ต้องรอ ผมไม่แน่ใจว่าจะแก้ในอัปอัปเดตครั้งหน้าหรือเปล่านะครับ ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ